เห็นภาพได้ยินเสียงแบบนี้น่าจะนึกถึงญี่ปุ่นนะคะ เราคุ้นเคยคำว่า J-Culture กันมาก่อนค่ะ ก่อตัวในยุค เจ็ดสิบ ว่าเคยสร้างคลื่นความนิยมให้ญี่ปุ่นไปทั่วโลกเลยนะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งอ่ะ K-wave เกาหลีใต้นะคะ ทุกคอนเทนต์ขึ้นแท่นผู้นำวัฒนธรรมกระแสหลักของโลกในปัจจุบันนี้ค่ะ แต่หากย้อนถึงไทยเราหลายครั้งก็เกิดคำถามนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยจะหมุนไปทิศทางไหน ทั้งที่เคยสร้างปรากฏการณ์มาแล้ว หากเป็นได้เพียงสายลมพัดผ่านไปค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีภาพที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะว่า Thailand Creative Content Agency หรือว่า ทักก้า ที่เป็นเจ้าภาพผลักดันนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ไทย กำลังเป็นรูปเป็นร่างค่ะ ซึ่งพรบทักก้าเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการร่างกฎหมาย จะผลักดันเข้าสภาให้ได้กลางปีนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมคะ ถ้าเสร็จไวขึ้นเนี่ย นี่จะเป็นเสาต้นหลักที่สร้างแรงกระเพื่อมต่อ ให้อนุกรรมการ ซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง สิบเอ็ด ด้านเนี่ย ได้ลุยงานกันแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ
ศูนย์สื่อศิลปะวัฒนธรรม ThaiPBS ค่ะ จึงจัดเวทีชวนพูดคุยค่ะ แชร์ความเห็นในประเด็นซอฟต์พาวเวอร์กับงาน Brainstorm Soft Power สร้างพายุหมุนส่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปสู่สากล ในวันพฤหัสบดีค่ะ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเราจัดที่ลานไม้อาคาร เอ ThaiPBS นะคะ
เชิญมาหลายท่านเลยนะคะ พบตัวแทนผู้ทรงคุณวุฒิหลายสาขา คณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ทั้งหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลค่ะ พี่มะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุล เป็นด้านภาพยนตร์ทั้งสองท่านนะคะ เชฟชุมพลแจ้งไพรด้านอาหารค่ะ คุณวิเชียรฤกษ์ไพศาลด้านดนตรี ศาสตราจารย์พรรัตน์ดำรุง และคุณลัคนาคุณาวิชยานนท์ด้านศิลปะนะคะ แล้วก็ยังมีคุณคำหอมศรีนอก เป็นมุมของเกี่ยวกับหนังสือด้วย แล้วก็พูดคุยกันแบบ brainstorm ส่งพลังคิดนะคะ กับเครือข่ายภาคประชาชน จับมือกันทำยังไงดีให้พายุหมุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไปไกลขึ้นอีกค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นองคาพยพทีมงานด้านซอฟต์พาวเวอร์หลายด้านเลยนะคะมากันพูดคุยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าสนใจสำรองที่นั่งนะคะ โทรมาได้ค่ะ หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด สาม นะคะ มีอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด นะคะ สามารถดูที่หน้าจอได้เลยค่ะ ซึ่งเรารับจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็ติดตามชมผ่านออนไลน์ได้ค่ะ ทาง Facebook ThaiPBS และ Thaibunterng ThaiPBS นะคะ
กิจกรรมของเราจัดขึ้น ยี่สิบแปด มีนาคมนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมรีบหน่อยหลายที่นั่งถูกจับจองไปแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะ ยังไงนะคะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ทางหน้าเพจ Facebook Thaibunterng ThaiPBS นะคะ